ลาวเลยมายิงเลี้ยงเพื่อนดิ
เบฟเบฟเซตเซต
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเดี๋ยวคน
นะลงที่ศพเพื่อนนะ
หมูเรายังดูดไม่เสร็จเลย
รออะไรอ่ะพี่บ๊อบ
รถขาวมานะรถขาวมานะ
เฮ้ยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อย
เลี้ยงเพื่อนหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อย
เลี้ยงเพื่อนไป
ยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อย
วายบีด้วยวายบีด้วย
อะไรแบบ
เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลยไปเลี้ยงเพื่อนเลยไป
ล่วงล่วงผมล่วง
ยิงในไฟอย่างเดียว เซนไม้เซนมี่ลงเลยเซนไม้เซนมี่ลงเลย
พี่บ๊อบยิงดิ
เซนไม้เซน
ผมล่วง
เซนไม้เซนมี่ลงเลย
ลงดิลงเล่นดิลงลงหลังลงมาลงหลังลง
เฮ้ยยิงเลี้ยงเพื่อนหน่อยยิงเลี้ยงเพื่อนหน่อย
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงให้หมดปืนลงให้หมด
ไอ้เหี้ย
เน้นวางอีพีเน้นวางอีพีเน้นวางอีพี ลงด้วยปืน
เออสวยถือไว้ถือไว้
ดึงศพเพื่อนปืนลงด้วยปืนลงด้วยลงให้หมด
ตายตายถือไปไอ้ถือไปถือไป ตายอีกตายอีกตายอีกถือไปถือไป
เสียงไฟฟ้าอย่างเงียบ
ไปเอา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 ไปชุบเพื่อนด้วยเอาไปเอาชุบเพื่อน
ขาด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 ที่
บ้านเน้นเทมาขวานะบ้านเน้นเทมาขวานะ บ้านเน้นเทมาขวาเดินมาขวาเดินมาขวา เอาศพมาเล่นขวาเลย
ใช่ไหม
เอาศพมาเล่นขวาเลยเอาศพมาเล่นขวาเลย
ตายเยอะ
เอาศพมาเล่นขวาเลยเอาศพมาเล่นขวาเลย
ขวาขวาฝั่งไหนฝั่งไหนเร็ว
ฝั่งฝั่งฝั่ง
ฝั่งพาวฝั่งพาวนะทุกคน
แดงแดงเน้นเล่นมีด แดงอีวีแดงเล่นเน้นเล่นมีด ขวามาพี่ออกขวามามากูพี่ออกขวามาพี่ออกขวามาขยายเสียงกูหน่อยพี่ออก
โอ้โหอย่างหน่วงเลยว่ะ เฮ้ยกายสวยน้อง ดูกันไหม บอกเพื่อนวิ่งออกขวาที่อยู่ข้างบนน่ะถือศพถือศพแล้วไปไปทางขวาไปทาง
ขวาได้
ไปไปไปทางที่ที่ที่พาวที่พาวที่พาวจะไม่งง
ด้วยไปใช้เลยใช้เลย เดินออกขวาเดินออกขวาใครตื่นแล้วมาขวาโหลออกมาทางพาวเลยใครตื่นออกมาพาลูกพาวเลย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิตื่นออกมาทางพาวดิเขาตื่นออกมาทางพาว
ใครตื่นออกมาทางพาวเลย
กูตายกูตายกูตาย
กูชุบพี่โมแล้วตื่นออกมาทางขวาทางขวานะ มาทางพาวเล่นได้เล่นได้ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบ สวยเอาศพอีกเอาศพอีกได้ศพได้ศพ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเกิดในโรงพยาบาลอีก
เทมาดิเทมาทางพาว
เทออกขวามาเทออกขวามาเทออกขวามา
แม็กจับปืนแม็ก
เทออกขวามาเทออกขวามารับเพื่อนด้วยรับเพื่อนออกมาด้วยรับเพื่อนออกมาด้วย มาเทออกมาเยอะมาเทออกมาเยอะ
เฮ้ยถือศพมาดิถือศพมาดิ เทเทหลังเข้าเทเทหลังเข้าเทโดด
มามารับเพื่อนหน่อยมารับเพื่อนมารับเพื่อนหน่อยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยปันนโนเฟสสองกันด้วย
ตาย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 ถือไว้ถือไว้
ปันนโนเฟสสองด้วยคุณเราสามคุณเราสามขายได้
เฮ้ยเอาไอ้จุ้งหน่อยจุ้งหน่อย
ด้วยอย่าถอยอย่าถอยยืนรับไปเลยอย่าให้มัน
ดันมาดันมาเพื่อนดันมาเพื่อนอย่าถอยอย่าถอยไอ้เหี้ยอย่าถอยเอ็มจะยิงหน่อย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 เอาไอ้เหี้ยพี่เปิดชุบเหี้ยเนี่ย
ด้วยดันกลับไปดันกลับไปเอาศพเพื่อน อย่าให้มันศพเราไปง่ายอย่าให้มันศพเราไปง่าย เอาศพด้วยเอาศพด้วยเอาศพด้วย เรื่อยๆเรื่อยๆเล่นไปเล่นไปเล่นไปไปเล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป
อะไรเหี้ยแม่ทำเหี้ย แม่ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เฟสเฟสเฟส เปลี่ยนมีด โง่หลาย เฟสเฟสเฟสเอาศพเข้าคุก
ตรงตรงรถอะ เอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ย
ดันดันดันมานี่ดันมานี่
ไปยิงกัน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไปโดนซ้ำฟรีข้างข้างข้างๆโดนซ้ำฟรี
เฮ้ยยิงยิงแล้วหมดหน่อย
ดันเข้าไปในลานจอดรถดันเข้าไป
แบ็คไม่น่าตกไปเลย
ไม่ถอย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 
มันมีตัวยิงอยู่ทีละตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมันมี
ไม่ถอยไม่ถอยดันเข้ามาลานจอดรถเอาตบเพื่อนด้วย เบตายเบตาย มาดันเข้ามาไม่ถอยเพื่อนไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย
ดึงเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวตายยิงเลยยิงเลย
โอ้ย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 โอ้โหกูโดนสามร้อย
เอาศพหน่อยมาเอาศพหน่อย ตายหมดไอ้สัตว์โดนกูหมดตรงเนี้ยไอ้กระจอก
สวยพี่บ๊อบสวยสวยสวย
ตายสัตว์จอกไอ้เด็กเหี้ย
แถวบ้านกูนึกว่าแก่โลเพไอ้เหี้ยเสียงไอ้ควายไอ้เหี้ยแก่โลเพไอ้สัตว์เหี้ยเนี่ยควาย
นะ
บูไปบูไปบูไป
ล็อกเลยอยู่พี่ละ
บูลงมาแล้วบูลงมาแล้ว
พี่สวยสวยเล่นไปเล่นไปกูยังให้อยู่กูยังให้อยู่ไหวไหวคิวไอ้เหี้ยกาไอ้เหี้ยกา
ควายไหวป่ะไอ้กระจอกไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไม่ไหวตัวตลอดเลยควายลองตีกูตลอด
ฮัลโหลอย่าอย่าอย่ายืนรวมกันเยอะอย่ายืนรวมกันเยอะแยกกันแยกกันหน่อยแยกแยกกันหน่อยระวัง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 อันนี้ชุบอระวังชุบอ ไม่เอามาเชซ้ำดีเอาของแรงซ้ำดีเอาของแรงซ้ำดีใครมีสองของแรงอะเอาของแรงซ้ำหน่อยดี เอาเอาของแรงซ้ำหน่อยเอาของแรงซ้ำหน่อย
ไหวเปล่าไอ้เหี้ยคุย
ถือศพกันหน่อยถือศพกันหน่อยอย่าถือรวมกันเยอะโอเครู้แล้วรู้แล้ว ไม่ถือศพกันหน่อยถือศพกันหน่อยอย่าถือรวมกันเยอะอย่าถือรวมกันเยอะ กระจายกันหน่อย
ไม่เป็นไรนะครับคนดู
เซ็นรถได้แล้วเซ็นรถได้แล้ว
โอเอ๋นะแพ้รีบไม่เป็นไรเนาะ
เซ็นรถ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 
เดี๋ยวว่าเหี้ยเดี๋ยวว่าไอ้ควายฟอร์มคุยเดี๋ยวว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายสกุลเรียนไหนก็ได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวว่าไอ้โง่
ขอให้เวลาสองนาทีนะคะ
เทลเทลอยู่ไหนเทล
ไอ้เหี้ยเปเปอร์อยู่ไหนเพื่อนไอ้มาไอ้เหี้ยเปเปอร์
อืมให้ใครอ่ะสิบให้ผมบอก
เหี้ยหิวล่าว่ะขอกินล่าหน่อย
เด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 อาร์สิบอาร์สิบเด
โอเคไป
พี่รู้ให้หัวเขียวให้หัวเขียวก็ได้พี่รู้พี่รู้ ว่าง
ไม่ว่างอ่ะดิพี่ดู
เอาโอเคเดี๋ยวรู้ไปเซตบ้านให้นะ
พี่เทลพี่เทลพี่เทล
ว่าไงน้องชาย
เอาศพไปหน่อยดิพี่
เออได้ได้
พี่พี่หมูเด้งศพไปหน่อยดิพี่หมูอุ้มศพไม่ได้ เลขเลขหกเก้าแปดพี่ลูหกเก้าแปดหกเก้าแปดหกเก้าแปด
เรื่องเลยนะ
หกหกเก้าแปดหกเก้าแปด หกเก้าแปด
พี่โรพี่โรมีถุงห่อปะพี่โรผม
เออไอ้เหี้ยแบ็คว่ะ คนนู้นบอกว่ามันจะตัดลิ้นตัวเองอ่ะถ้าแพ้
ผมไอดีสองหนึ่งหกสองหนึ่งหกพี่ ควายตั้งแต่กูเล่นมานะไม่เคยเจอลาบขนาดนี้มาก่อนไอ้ควายเฮีย